มากันอีกข่าวหนึ่งดีกว่านะคะสำหรับพวกที่ชอบโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะแล้วก็รู้จัก Snapchat นะคะ Snapchat เนี่ยนะคะก็จะเป็นเรียกว่าเป็นโปรแกรมแชทที่ส่งรูปพวกวิดีโอนะคะส่งปุ๊บมีข้อความอะไรแล้วอยู่ดีมันก็จะหายไปเองนะคะก็คนนี้เลยเป็นผู้ก่อตั้งนะคะ Evan Spiegel นั่นเองเป็น CEO ที่อายุน้อยที่สุดและรวยมากๆมาตอนนี้เลยล่ะค่ะ Evan Spiegel นะคะนักธุรกิจวัย 24 ปี เจ้าของแอปยอดนิยมอย่าง Snapchat นะคะที่นิตยสาร Forbes ยกย่องให้เป็นเศรษฐีพันล้านที่อายุน้อยที่สุดในโลกในตอนนี้ เนื่องจาก Snapchat นะคะกำลังจะได้รับเงินลงทุนจากบริษัท e-commerce ยักษ์ใหญ่อย่าง Alibaba ถึง 6,500 ล้านบาท และกำลังอยู่ในขั้นตอนเปิดขายหุ้นรอบถัดไป ที่จะช่วยให้ธุรกิจของพวกเขามีมูลค่ามากถึง 620 พันล้านบาท ซึ่งพอนับรวมทั้งหมดแล้วนะคะ เอเวนจะมีทรัพย์สินรวมกันถึง 49,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ เอเวนนะคะมีชีวิตที่น่าอิจฉามาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ และตัวเขาเองก็รู้ดีนะคะ โดยครั้งหนึ่งเขาเคยกล่าวว่าเขาเป็นเด็กหนุ่มผิวขาวที่มีการศึกษาที่โชคดีซะยิ่งกว่าอะไร และชีวิตก็ไม่เคยยุติธรรมสำหรับใครเลย เอเวนเติบโตขึ้นมาในเมืองชายหาด Pacific Palisades รัฐแคลิฟอร์เนีย โดยเป็นลูกชายคนโตของพ่อแม่อาชีพทนายความที่ภายหลังแยกทางกัน ตอนเขาเรียนอยู่ชั้นมัธยมตอนเอเวนอายุได้ 16 ปี เขานะคะก็ได้รถ Cadillac Escalade รุ่นปี 2006 ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะเอเวนก็ต้องการรถที่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ซึ่งขอให้คุณพ่อกับคุณแม่ซื้อรถ BMW 5501 ราคาประมาณ 2.5 ล้านบาทให้ โดยเขาเขียนบอกพ่อแม่ในจดหมายว่าเขาซาบซึ้งเป็นอย่างมากถ้าพ่อและแม่จะตอบแทนความตั้งใจเรียนของเขาด้วยการซื้อ BMW ให้ค่ะ ครอบครัวสปีเกิลนะคะเป็นสมาชิกของคลับ Exclusive มากมายทั้ง Jonathan Club ในซานตาโมนิการวมถึง La Jolla Beach and Tennis Club นอกจากนี้พวกเขาก็มักจะไปเดินทางกันไปเที่ยวยุโรปรวมถึงไปเล่นเฮลิคอปเตอร์สโนว์บอร์ดในแคนาดาอยู่เป็นประจำ เมื่อเอเวนนะคะได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดซึ่งเขาได้พบกับเรกกี้บราวน์และบ๊อบบี้เมอร์ฟี่ว่าที่ผู้ร่วมก่อตั้ง Snapchat ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันส่งข้อความรู้รูปภาพแบบชั่วคราว โดยสามารถตั้งเวลาลบข้อความอัตโนมัติภายใน 10 วินาที ซึ่งเขานะคะก่อตั้งร่วมกับเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยตั้งแต่ปี 2012 โดยเพื่อนเขาเคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Forbes ว่า เพราะตอนนั้นพวกเขานะคะไม่เจ๋งค่ะ ก็เลยอยากทำอะไรสักอย่างที่ช่วยยกระดับให้ตัวเองดูเจ๋ง ก็เลยเป็นที่มาของ Snapchat ค่ะ Evan ค่ะตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัยทั้งๆที่ใกล้จะเรียนจบเพื่อทุ่มเทให้กับ Snapchat อย่างเต็มที่ โดยพวกเขานะคะใช้บ้านของพ่อ Evan ใน Palisades เป็นสำนักงานใหญ่แห่งแรก ก่อนจะย้ายไปตั้งออฟฟิศที่ Venice Boardwalk ในภายหลัง เดือนพฤศจิกายน 2014 Evan ซื้อบ้านของตัวเองใน Brentwood ในราคาประมาณ 100 กว่าล้านบาทเลยนะคะ โดยเป็นบ้าน 3 ห้องนอนบนพื้นที่กว่า 2,800 ตารางฟุตค่ะ หลังจากเปิดขายหุ้นระดมทุนสำเร็จในเดือนมิถุนายนปีที่ผ่านมาค่ะ เอเวนก็ซื้อรถ Ferrari เป็นรางวัลให้กับตัวเอง เอเวนนะคะยังเคยมีข่าวคราวความสัมพันธ์พิเศษกับซูเปอร์สตาร์เพลงป๊อปอย่าง Taylor Swift รวมทั้งคู่พบกับกันนะคะ โดยทั้งคู่พบกันในเดือนธันวาคม 2013 และเดทอย่างลับๆหลายเดือน ซึ่งตอนนั้นนะคะเอเวนก็สนใจที่จะซื้อ Big Machine ค่ายเพลงเจ้าของผลงานของ Taylor แต่สุดท้ายโครงการก็มีอันต้องพับไป เอเวนยังต้องการให้ Snapchat นะคะมีส่วนร่วมในธุรกิจทางดนตรีมากขึ้น และบางทีบริษัทก็อาจจะเปิดค่ายเพลงเป็นของตัวเอง โดยเขามักทวีตเพลงจากหลากหลายศิลปินเป็นเครื่องยืนยันความชอบอยู่เป็นประจำอีกด้วยค่ะ ก็เรียกว่าเป็นเยาวชนตัวอย่างเลยนะคะไม่ใช่ว่าเกิดในบ้านที่เป็นเศรษฐีครอบครัวแยกทางกันก็ไม่ทำตัวให้เป็นเด็กมีปัญหาไปปาร์ตี้โอ้โหใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะเขาก็สามารถสร้างฐานะด้วยตัวเองกลายเป็นโอ้โหหนึ่งใน เรียกว่าเด็กร้อยล้านพันล้านเลยทีเดียวนะคะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับ High Soul Happenings นะคะและชุดพิธีกรในวันนี้ขอบคุณเข้มอิสระค่ะสำหรับช่วงนี้แพรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า Taylor Swift เธอกินหมด
<laughs> ฟาดเรียบเลยนะ
นั่นน่ะสิ
แต่เห็นเขาแล้วนึกถึงมิสเตอร์เกรย์จาก Fifty Shades of Grey เลยนะนั่นมันดูได้ยังไงก็ไม่รู้อะ
ดูเซ็กซี่มีแววตาซุกซนงี้เนอะ
ที่สำคัญคือรวยมาก
นั่นไงสำคัญที่สุดนะคะเดี๋ยวกลับมากับ True Visions Update ค่ะ